ก็ใช้ เวลา สัก ระยะหนึ่ง เพื่อ สะสมพลังพลังบุญที่เราอุตส่าห์สละเวลามาอยู่วัด เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความสงบ ภายในใจของเรา ให้เป็นการชาร์จพลัง เพื่อให้กายนี้ใจนี้มีแรงที่จะดำเนินชีวิตต่อไปให้เจอกับสิ่งดีๆที่เราสมมุติกันว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันปีใหม่เนี่ย เราก็ทำสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆคืออะไร ก็คือ วิถีชีวิตใหม่อย่างบางคน ที่มาอยู่ก็คือสองคนเนี้ยโยมต๋องกับโยมไก่ก็คือตั้งจิต ตั้งใจจะงดเว้น สิ่งที่เคยติดมาคือบุหรี่สิ่งที่เราเคยติดเคยยึดมันไว้ว่ามันทำความสุขให้เรา นี่เราลองงดดูตั้งสัจจะ มีจิตที่มันมั่นคง แล้วก็ทำได้ สองวันแล้วเนาะ ก็
สามสี่วัน
อืมสี่วันละอืม ก็ตั้งใจ ตั้งใจเมื่อเราทำได้นะมันจะเกิดกำลัง อย่างเราภาวนาเหมือนกันทุกวันถ้าเราแบ่งเวลาภาวนาอย่างหลวงพี่จ๊อกเนี่ย ท่านก็ทำทุกวันอาตมาก็ทำภาวนาในแต่ละรูปแบบที่แต่ละคนถนัดเวลาเราทำในสิ่งที่เรา ตั้งใจเอาไว้มีสัจจะว่าทุกวันเราจะปฏิบัติแบบเนี้ย แล้วเราทำได้เนี่ยเราก็เกิด พลัง แล้วก็เรา เวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราจะรู้สึก ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เราได้ทำอยู่ สิ่งที่เราทำ เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตก็คือ การปฏิบัติเพื่อให้เกิดศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ ที่จะทำให้ชีวิตมีคุณค่ามากที่สุด การที่เรามีบ้านมีรถมีอาชีพต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเพียง ให้ ประทังชีวิต ให้กินอิ่มนอนหลับ ใช้ชีวิตเพื่ออุปโภคบริโภคแต่จิตใจเนี่ย เราจะทำยังไงให้จิตใจนี้มัน มีความสงบ ก็การมาปฏิบัติอยู่ในวัดแบบเนี้ย ใช้เวลา อยู่กับตัวเอง พิจารณา สิ่งต่างๆที่ผ่านมา จะกี่ปีก็ตามบางทีมันก็ยังอยู่ค้างคาอยู่ในจิตใจ จะเป็นสิ่งดีเราก็นึกถึงแล้วสบายใจ ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีนึกถึงเมื่อไรมันก็ทำให้เรารู้สึกขุ่นมัว เรารู้ทันไหมกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น พอปีใหม่ เราว่าปีใหม่ละแต่เรา ก็ยังมีความรู้สึกความทรงจำตามมาอีกเราจะทำยังไงความทรงจำเหล่านี้เราจะบริหารจัดการมันยังไงให้มันอยู่ในที่ที่ควรอยู่ หรือเราต้องการ เปิดมันขึ้นมาใช้ เราก็นำมาใช้ได้ ถ้าเป็นความสุขนะ แต่ถ้าเป็นความทุกข์เราก็ต้องรู้ว่า เออ มันเป็นความทุกข์ ปล่อยเขาไว้ วางเขาไว้ มี ครูบาอาจารย์ท่านบอก หลวงพ่อคูณ อาตมาเคยไปอยู่กับท่าน วัดอุดมวารีเนี่ย อาตมา หลวงพ่อครับ ทำไม พระพุทธรูปองค์นี้หนักจัง อาตมาพยายามจะยกเพื่อที่จะเช็ด เช็ดพื้น ที่อยู่ใต้ฐานพระ หลวงพ่อก็นิ่งไป ท่านก็พูดมาประโยคหนึ่ง ถ้ารู้ว่าหนัก เราจะไปยกมันทำไม มันก็เปรียบกับเหมือนความทุกข์ที่อยู่ในใจพวกเรา แต่ละคนก็มีความทุกข์แตกต่างกัน เราก็พิจารณาค้นดูลงไป อะไรที่เราแบกเรายึดเราถือ แล้วมันทำให้ใจเราหนัก เราก็แค่วางลง ก่อนเราจะวางลง เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเรามีสิ่งนั้นๆอยู่ ก็ สิ้นปีแล้วก็ให้ความทุกข์นี้สิ้นไป ถ้ามันจะสิ้นไปได้ ก็ต้องถึงพระนิพพาน ถ้ามันยังไม่ถึงเราก็ปฏิบัติ ทางสายกลาง ก็คือไม่ตึงไปไม่หย่อนไป เป็นกลางกลาง กลางกลางคืออะไร กลางใจ ใจที่ตั้งมั่นนั่นแหละ จะทำให้เราเห็นความจริง ความจริงที่จะทำให้เราพ้นจากความทุกข์